มันนี่ก็ซิมาแปลงหูสากลำโพงบูทูก็เปิดเบ่งมันก็นยังเปิดได้อยู่แบตเตอรี่ก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันสากไปได้เพราะว่าหูสากทางด้านในมันหักมันเสียบบเข่าเลยเพราะว่าทางในมันหักขาทางด้านในมันหักละ่ะ เป็นแนวนี้กัมิแตวาเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวอันนี้เป็นด้านหน้ามันลักษณะเปลีนแนวนี้มีดอกไฟโซ่ในทางด้านหน้าอันนี้ก็แมนด้านหลังก็สิใครใครออกมาซ่อมแปรงเลย ก็ใส่ตละบิดสวรค์มาหันนอดออกนอดก็มี่หกอันก็อค่อยหันออกเท่าละอันลำโพงบุธุดหน่วยนี้บหนักบเบา หันอน็อตออกมันก็โตแข็งแรงออกทันทีเลยนนนมันใส่น็อตหยุดวอลลิมเป็น,น,น,นปตัวหยุดเป็นตัวหยุดแผ่นบอร์ดไว้บ่มีน็อตมีนนมตนนแต่น็อตหยุดวอลลิมและการน็อตยางหยุดบนไม้ หยุดแผ่นระวางแผ่นปกด้านหลังกับแผ่นบอร์ดมันก็แข็งในก็เลยเอาเคีมมาบิดแล้วมันก็รูดออกมาซูมภาพมาใกล้ๆ มันก็มีสายแบตเตอรี่สายตัวนี้มันสายไฟดอก LED เรียงดันหนาสายนี้มันสายลำโพงตัวนี้ก็มันสายแบ,แบตเตอรี่ถอดออกมาเบ่ง หัว삭หสากมันหักหักอยู่ด้านทางในก็ค่อยๆปีนขึ้นมาเบิงมันก็เป็นหอยเปื้อนไอซีไอซีเบร์อย่างเบิงบบเห็ยนไอซีขยายเสี่ยงแล้วก็สังเกตเบิงหอยจอดเก่าเปื่อนอิลีเบื้องบอกเลยว่าขาดใดเป็นขาดใด แล้วค่อยก็ซีบอาเครื่องเป่าลมห้อนมาเป่ามาเป่าออกทํามีดก็หยอดฟักไปน้อยหนึ่งก่อนหยอดฟักไปน้อยๆเพ,เพราะพราแต่ให้มันซึมแล้วก็ใส่เครื่องเป่าลมห้อนจี้อเอนแนมมาขีบไว้ คอยกาเชื่ให้เบิ้งว่าใส่อุณหภูมิเท่าไรคอยใส่สามร้อยเจ็ดสิบสามองศาก็เป่ากา้าว่ามันห้อนแล้วจังเสียวแนบคีบตอนนี้มันเริ่มห้อนแล้ว อันกคบบีบแล้วก็ใส่ฮอตแอร์จี้ตอนนี้รูดออกมาแล้วจำมาเบิงเพื่อ,อนอิลี่บเห็นเลยว่ามันเป็นขาใดก็เซลเทนเนอร์มาล่าง ก็ใส่แปรงสีฟันจุม่มเทนเนอร์มาผัดผัดให้ความสะอาด ก็หลังจากพัดเห็ดความสะอาดเพียมห้อยมันก็งามขึ้นหลายเติบแล้วก็เอาฟักมัหยอดใส่น้อยหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะเอาหัวคอนจอดมาจี้มาจี้เพื่อไล่ครับข้ามหอยหอยจอดเก่าออกก็อนมามัยให้มันสะอาด ตอนนี้อนามัยก่อสังเกตว่าเห็นขาหอยเก่ามันโผล่ขึ้นมาแล้วเป็นสีเงินเป็นสีเงินเป็นสีขาวๆหลังจากที่อนามัยทําะหอยแล้วก็เอาที่เนอร์มาพัดเียมหหอยมันก็งามขึ้นงามขึ้นหลายเลยอันนี้แมนหูสากใหม่ หัวสากใหม่ที่ว่าคอยเสียลอาอามาจอดใส่ตัวนี้หัวากใหม่มีหาขากระจุมฟักหนึน่ง จากนั้นก็เอาคอนจอดมาเอาคอนจอดมาเอาตุกวัวมามาจี้ขาของของหูสากเพื่อให้ตุกวัวติดหน่อยหนึ่งเวลาเอาไปวางแล้วเขาจังคอยจอดได้ได้ติดดีให้มันมีตุกวัวน้อยหนึ่งแปรแปรอยู่ ยังขาสุดท้ายยังบรหารได้แปลดีจากนั้นเคยกาหูจอดมาแปะใ,ใส่กับแผ่นวงจรแล้วก็ยอดฟักหน่อยหนึ่งฟัาากทาใส่หน่อยหนึ่งเพื่อให้มันส่วยในการละลายตัวก,กว่าแต่ว่าก่าวแนบคีบ คีบแปะกับแผ่นบสามารถที่จะเอามือจับได้เพราว่ามันหอนต้องได้เส้แนบคีบคีบหนีบแผ่นกับหูจอดให้มันแนบแนบชิดกันดีจากนั้นก็ใช้ปลายคอนจอดจี้จี้ให้ตกกวกัวเก่าที่ว่ามันมีอยู่แผ่นนั้นติดกับหูจอดสก่อนติดพรอะอมานก็นได้ แล้วก็ใส่ปลายคอนจอดจี้เทลคามันมีหาคามันก็ติดง่ายๆเพราะว่าใส่ตะกัว,กวไปแน่แล้วแล้วก็เติมตะกัว,กวอีกในหนึ่งทางด้านข้างเพื่อให้มันเย็ดดี หลังจากเหยียดตะกวัวด้านข้างแล้วก็ไปใส่ตะกวัวด้านทางกล้องอันนี้เป็นด้านทางกล้องเพื่อได้าะให้มันเหยียดกับฐานได้ได้ดีก็ต้องได้จูดจากทางกล้องไปก็ย่อตะกวัวแล้วมันจะไหลลงไปไลจับกับขาของหูจอด ก็เพียงเท่านี้มันก็เนีนหนาดีละจากนั้นก็ใส่ทินเนอร์มาอนามัยเติมอนามัยค่าฟากักออกไม่ให้มันเปื้อนทางด้านนี้ก็คือกัน หลังจากที่ว่าอนามัยหิ้มห้อยก็มากวดกาเบึงว่าขาตะกวัวยึดกับแผ่นดีบอว่ามันติดกันบอหลังจากกวดกาเบึงเงหิ้มห้อยแล้วก็เสียบสายประกอบอันนี้มันใส่แบตเตอรี่ส่วนตัวนี้ก็แมนใสยไฟไปเลียงดอก LED ด้านหนะ้า มันเป็นไฟดอย ID กระพริบเยิบยับตัวนี้ก็เป็นสายลำโพงแล้วก็เอาสายซากมาสากลองเบิงก็เป็นสายซากโทรศัพท์ธรรมดานี่แล้วไฟหงแล้วไฟบอกสถานะซาก ห้องปเป็สีแดงลองเปิดเบ่งมันก่อใช้งานปกติใช้งานได้ปกติก็แปลว่ามันสากได้แล้วพอดอกไฟบอกสถานะสากห้องแล้วจะนั่นกับประกอบเครื่อง ก็เซลฝาหลังมันมาประกอบใส่ก็ถือว่าเหี้มห้อยแล้วหลังจากประกอบอัดฝาหันอดเรียบร้อยก็ลองสากเบืงอีกใหม่ก็ประกอบไฟเข่าละ เรียบร้อยเปิดเบิง <c oughs> เปิดเบิงก็ใช้งานได้ปกติปินด้านหน้ามันมาเบิงว่าไฟโซด้านหน้าบนหงยิบยับเนวใด้ก็สวยงานมันมีสีแดงสีฟ้าสีเขียวมีทั้งด้านทั้งรุมและก็ทั้งเทิง นั่นรวมน้่นเทิงก็มี